ดูตรงนี้ทุกคนดูดู อืม ดูค่ะ โอเคได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมดนะ โอเค นี่พอ นี่น้อยมาก ดอกเล็กๆอยู่ อืม นี่เด้ นี่ดอกเล็กมากทุกคน เห็นในจอเหมือนมันใหญ่แต่ว่าเขาดอกเล็กมาก โจ ไป Har du plockat det klart redan? ทุกคนดู หมานหมานหมาน กรอบมากต้องค่อยเอาค่ะ เอาที่เอาได้ กรอบกรอบ โอ้ย โดนแทบไม่ได้ทุกคนเอ้ย มันจะ ทำลายตัวเองไปเลยนะ มันจะแตกโป๊ะไปโลด เน่าแล้วเนี่ย ได้แค่นี้โอ้ ดูดู อะไรงามเฮียง นี่ กรอบมากก็อยู่มาเป็นจุ่มไปเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ย งามกระดอก เนี่ยคือก็เป็นสีดำแล้วค่ะทุกคน ดูดิ ดู เป็นอย่างเงี้ยไปเลยอ่ะ อืม นี่เน่า เน่า ที่ได้ งามงาม อืม พอละ ปกติธรรมดาตรงนี้จะเยอะมาก แต่ไม่ทันคนอื่นเขาลอยเขาเก็บไปหมดแล้ว กลุ่มนี้ เพราะเนี่ยเห็นไหมขาเขาจะเป็นสีดำนะ เลือกนะคะ ขาสีส้มเสร็จเรา กระปุกละ นกสวยมาก วันนี้ได้หยุมมีความสุขมาก เริ่มเน่าแล้วเนี่ย เอานี่ดีกว่า สวยงามอยู่เด้อ คืออากาศมันแปรปรวนหนักมาก คือเรามาเอาเห็ดก่อนเนาะแต่มันจะไม่ได้คลิป ฟรัมแอมิเก Alright. เนี่ยทุกคนนะ อยู่แบบนี้สวย ขาสวย ดอกสวย โอ้ โดนฝนเยอะเลยไหม เอาดอกใหญ่ๆค่ะ
Finns nu tecken på den så så titta på den. Och här.
เลือกเอาค่ะทุกคนเนี่ย เน่าละ แบบนี้สวยไหม ลื่นมากทุกคนเอ้ย โอ้แบบนี้สวยมาก เนี่ยเป็นชอบขาเหลืองๆเนี่ย อืม นะ หยุมเลยจ้า นะ โอ้ทุกคนดู นี่ค่ะ ชอบเก็บตามหญ้าอย่างเงี้ย มันจะดอกสวยขาสวยมากทุกคน ดูเขาแอบอยู่เงี้ย ดอกสวยมาก ฝนตกมาแล้ว ตกหนัก สังเกตดูแขนเสื้อแป้งเปียกหมด ดูดิ เลย สวยงามเฮี้ยง ข้างล่างเขาจะเป็นเน่าๆแล้วทุกคนโอ้ เสียดายแห้ง เก็บเลือกเอาเด้อ นี่ นี่ไม่ได้แล้ว ได้อยู่เนี่ย ฝั่งตรงนี้ได้อยู่ นี่ได้หมด แต่ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะคะเป็นอย่างเงี้ย เปียกๆแฉะๆแล้ว โอเคค่ะ ดุมากเขาบอกเลย นี่ดอกแข็ง เอาค่ะ แข็งแบบนี้ดีค่ะ อยู่ทนอยู่นาน ดอกบ่ใหญ่แต่ดอกแข็ง นี่จ้าทุกคนค่ะแป้งถึงบ้านแล้วนะคะนี่คือผลงานนะคะ ทั้งหมดสามตะกร้านะคะ นี่คือสรุปผลงานของเขาทั้งหมดนะ เต็มมานี่เลยค่ะบนโต๊ะกับเขาโต๊ะใหญ่ เต็มอายะเลยค่ะ แป้งยังไม่ตัดขานะคะ เนี่ยคือ เยอะมากพูนๆเลยจ้ะอันนี้ มาดูของคุณพ่อ คุณพ่อตัดขาได้ตะกร้าเดียวค่ะทุกคนค่ะ นี่แล้วมันแตกต่างกันนะคะทุกคน พรุ่งนี้เราก็ไม่ได้ทำงานเราก็นั่งตัดชิวๆไป ก็ดูผลงานที่แตกต่างกันนะคะเราไม่ได้ทำงานพรุ่งนี้เราก็ตัด นั่งตัดขาเห็ดไปชิวๆไปค่ะ วันนี้ก็ตัดไปฟังเพลงไปเนาะจ้ะกินข้าวไปนำกินกาแฟไปนำจ้ะทุกคนจ้ะแป้งไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่สวัสดี